สวัสดีครับ สำหรับเกมในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าเทียมครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงซ้าย แค่ตอนต้นเกมนะครับผม ฝั่งสีแดงขึ้นทรงหน้าเบี้ยให้รู้ว่าเป็นม้าซ้าย แต่ว่ากินตัดเบี้ยเข้ามาก่อนเลยครับ ทำให้หน้าขุนบ้านตัวเองนะครับเป็นช่องโหว่ ตรงนี้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ และต่อมาครับผม สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนานกลางกระดานครับ และเป็นฝ่ายกินตัดก่อนอีกเช่นกัน และสีแดงครับผมก็ใช้กลยุทธ์โคนค่อมเม็ดค่อมม้าครับ แต่ว่าตานี้ม้าหนีไปได้ โคนไม่กล้ากินเม็ดนะครับ สีแดงครับผมจึงเดินหน้าเบี้ยนะครับ ซึ่งเป็นการยึดพื้นที่ และสีแดงก็เป็นฝ่ายกินก่อนอีกเช่นกันครับผม สีขาวก็ใช้เบี้ยกินตอบครับ กลายเป็นว่าหน้าขุนของทั้งสองฝ่ายโล่งมากนะครับ สีแดงครับไม่ทำการลุกเล่นให้เสียเวลานะครับผม เอาเรือมาจับโคนที่งอสามครับ และคราวนี้ครับเป็นทีของสีขาวที่ได้บุกบ้าง สีขาวเริ่มจากการพัฒนาโคนครับผมบีบพื้นที่ สีแดงครับผมเอาม้ามาไล่ แต่สีขาวทิ่มเบี้ยขวางขาม้าไว้ ถ้าเช่นนั้นสีแดงจึงเอาโคนมาแลกครับ สีขาวกินแลกไปหนึ่งตัว ม้าตัวนี้นะครับกินเข้ามาในความเห็นผมคิดว่าจะเปิดเม็ดจับโคนนะครับผม แต่สีขาวเดินโคนซะก่อนเลยไล่ม้าไป และสีแดงครับผมเดินเม็ดนะครับ เพื่อเปิดช่องทางคลองให้เรือมีอานุภาพในการบุกครับผม สีขาวครับถอยโคนลงมา สีแดงทำท่าว่าจะซ้อนเรือนะครับ สีขาวจึงเอาม้าขึ้นไปบุกก่อน สีแดงนะครับคงเห็นว่าซ้อนเรือไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าโคนขวางตารุกอยู่จึงย้ายเรือไปล็อกขุนไว้ฝั่งซ้าย สีขาวครับผมใช้โคนไล่ม้าส่วนสีแดงใช้เม็ดทิ่มรุกครับ และการกินตานี้นะครับผมเป็นตาที่ทำให้สีแดงนะครับเอาเรือไหลลงมาที่ข้างหลังได้ สีขาวครับผมใช้เรือผูกม้าไว้ก่อน ในสถานการณ์คับขันแบบนี้นะครับสีขาวเดินเบี้ยริมครับ สีแดงครับกินเบี้ยไปก่อน และสีแดงครับผมกระโดดตีรุกครับผมยังไม่จนนะครับสีขาวมีช่องทางหนีออกมาด้านขวา สีแดงครับตีรุกซ้ำเหมือนจะกินเรือครับผม สีขาวหลบ หลังจากนั้นสีแดงรุกซ้ำอีกทีหนึ่ง สีขาวครับหลบหลังจากนั้นสีแดงปิดเกมด้วยม้าครับผม เป็นการไล่ต้อนขุนที่เด็ดขาดนะครับไล่และจบได้ ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ